สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีเพาะเมล็ดผักสลัดโดยไม่ต้องบ่มหรือแช่ในตู้เย็นนะคะ อันดับแรกนวดฟองน้ำให้ชุ่มน้ำก่อนนะคะ ต่อไปขั้นตอนการเพาะเมล็ดให้นำปลายไม้ลูกชิ้นไปแตะที่น้ำแล้วก็ไปแตะที่เมล็ด แตะแบบนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ จากนั้นให้นำเมล็ดไปหยอดตามช่อง โดยวางเมล็ดในแนวนอนให้เสมอขอบฟองน้ำได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มฟองน้ำนะคะ การเพาะเมล็ดแบบนี้นะคะ จะทำให้ประหยัดเวลาไม่ต้องย้ายเมล็ดผักจากทิชชู่มาลงฟองน้ำ ส่วนอัตราการงอกอยู่ที่ 80-90% ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ด้วยค่ะ เมื่อเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วให้พรมน้ำด้วยฟ็อกซี่อีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าฟองน้ำก็จะชุ่มแบบนี้เลยค่ะ หลังจากหยอดเมล็ดเส